แย้ม ทำอะไรอะ
ธี่หยดในเรื่องนี้นะคะสำหรับหนูหนูว่าพูดถึงความรักของพี่น้องค่ะ ที่แบบว่าเป็นความผูกพันความรักกัน แล้วก็มีความน่ากลัวของคำว่าธี่หยด ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าคำนี้ที่ทุกคนได้ยินกันเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไร
นิยามมันคือเสียงเรียกผีอะเสียงนี้มาเมื่อไหร่ผีมาเมื่อนั้น
สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเป็นคำคำหนึ่งที่เหมือนสะกดจิตเราไว้ด้วยความต้องการของคนที่พูดค่ะ เป็นคำที่ถ้าได้ยินแล้วคือแบบ โอ้โหไม่อยู่นิ่งเลยค่ะ จะต้องแบบทำอะไรสักอย่างที่จะสู้กับคำนี้ค่ะ
เหมือนเป็นบทสวดอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะที่หลอนๆ
เวลาบทสวดนี้มาทีไรเนี่ยมันจะเกิดเรื่องราวของความหลอนขึ้นมาตลอด
ก็บทสวดของผีกลัว <laughs> น่ากลัวนะขนลุกเลยเนี่ย
ความเข้าใจของผมเนี่ยคือมันเป็นเหมือนวลีที่ไม่มีความหมายนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันเหมือนเป็นคำบริกรรมคาถาอะไรสักอย่างอะ
ซึ่งแน่นอนว่าพอไปหามาเนี่ยบ้างก็บอกว่าไปถามคนเฒ่าคนแก่บอกว่ามันเป็นคำที่เหมือนกับเป็นมนต์สะกดเหมือนคำว่าโอม ที่ใช้ในการเรียกสิ่งลี้ลับ ซึ่งตรงนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่าไม่ว่าคำนี้จะมีความหมายว่าอย่างไรแต่ทุกครั้งที่ได้ยินคำนี้มันจะมาพร้อมกับความตายซึ่ง ทุกครั้งที่เสียงนี้ดังขึ้นเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างละที่ผิดปกติที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้รวมไปถึงชาวบ้านที่อยู่ในแถบจังหวัดนี้ณช่วงนั้นด้วยอะครับ
ไอ้คาถาหรือว่าสิ่งของพวกนี้ที่มันถูกทำเข้ามาอยู่ในครอบครัวเนี่ยถ้าให้นิยามก็คือมันคืออุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้นของคนในครอบครัวแล้วก็มันอยู่ที่ว่าทางออกหรือการแก้ปัญหาของคนในครอบครัวเนี่ยจะหันกลับมามองกันแล้วก็ช่วยเหลือกัน ได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือนว่าเมื่อไหร่ที่มีปัญหาในครอบครัวควรที่จะกล้าที่จะแสดงออกในความคิดหันเข้ามาหาคนในครอบครัวปรึกษาใครก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆนำพาไปสู่การคุยกันของคนในครอบครัวในรูปแบบของกลุ่มของครอบครัวและช่วยกันแก้ปัญหาหาทางออกให้ได้เร็วที่สุดจนกว่าใครคนใดคนหนึ่งจะเสียใจหรือว่าเสียน้ำตาหรือว่าจะต้องสูญเสียอะไรไปบางอย่าง มันเป็นคำนิยามที่ค่อนข้างกว้างแต่สำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องที่สวยงามมากๆ